ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำ ต๊อกโกกิใส่ชีสกันนะครับ ก่อนอื่นก็หาซื้อต๊อกนะครับที่แมคโครมีนะครับนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นแผ่น นะครับต้มน้ำให้เดือดนะครับ นะ ก่อนอื่นต้มน้ำเดือดแล้วใส่รากผักชี กระเทียม ใส่หอมหัวใหญ่ ชิ้นปลา เต้าหู้ เนื้อ หั่น ต๊อก ต่อไปก็เราก็จะใส่ไข่นะครับ
ไปเลย เฮ้ย เอ้า
ตามด้วย รสดี กระเทียมเจียว แล้วก็ตามด้วยชีส อ่าตอนนี้ก็ ได้เวลากินแล้ว อ่า อย่างนี้ก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หอมเดี๋ยววะ
มีเนื้อ
งงเลย หอมเลยวะ หอมเลยจังเดียว
ชีส
จืด ยีดหอมเหมือนขนมเลย
โรยผักชี ตุ๊ดตุ๊ด กินได้ มาครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยาก take care กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ยืด ยืดอ้าวไม่ใช่ ยืด
อืมอร่อย
ใครชอบอะไรก็สามารถใส่ได้นะครับ ชอบหมูชอบเนื้อชอบไก่ อืม ไม่กินดีๆเสียงมันดังกวกกากกวกกาก ใครจะเอาอีกบอก กินให้หมดกัน
อืม อืม ขอขอตกนะตก ตก
อืม อืม สุดยอดเลย มีเนื้อด้วย อืม เต้าหู้ อืม อืม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
น้ำก่อน
กินน้ำกินน้ำ อืม ลองทำกินดูนะครับ <coughs> มันจะรู้สึกถึงความอร่อยแบบ หนึบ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  อืม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ สำหรับผู้ที่กดติดตามและผู้ที่ยังไม่กดติดตามก็ขอฝากด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวผมกินต่อนะครับ บ๊ายบายครับ